อ่ะครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาต่อกับเจ้า ฟอร์ด Mini Off Road ครับ ตอนนี้ได้ทำช่วงหน้าไปแล้วนะ กันชนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำช่วงหลังต่อครับ ก็จะเป็น ใส่ยาง ใส่ยางอะไหล่ แล้วก็เป็น อ่า เป็นเหมือนกันยกในตัวนะครับ แล้วก็ roll bar บังหัว อ่ะ เดี๋ยวล้อที่จะใส่คันนี้ผมก็จะใส่ล้อเจ็ดนิ้วเลยครับ คันก่อนผมทำใส่ล้อหกนิ้วไป นี่ครับ ใส่ล้อแล้วครับพวกเหมือนกัน ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวก็จะอยู่ช่วงนี้ อ่าเห็นไหมลายเดียวกันเลย อย่างเท่อะ ถ่วงหลังครับจะได้ ยกง่ายๆ แต่เดี๋ยวก่อนจะใส่ยางนะครับ มันต้องเดี๋ยวผมจะเอาหน้าให้มันลอยก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันจะยกตอนยกล้อเนี่ย มันจะสุดแค่ไหน และจะทำขามารับยางถูก เพราะว่ามันมันต้องเป็นการยกในตัวด้วย อ่านี่ครับ ก็จะให้มันยกล้อประมาณไหนแล้วก็ตั้งเอาครับ แต่คิดไว้ก็เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี่ครับมันเป็นยาง ยางอะไหล่ไว้ค้ำ ค้ำกันยกครับ ยังไม่โดนดินเลยเดี๋ยวยกนิดหน่อย เดี๋ยวใช้ยางอะไหล่เนี่ยเป็นตัวค้ำกันยกกันยก โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ อ่านี่ก็จะเป็น เป็นล้ออะไหล่ อ่าเป็นล้ออะไหล่แล้วก็เป็นกันยกในตัวด้วยครับ นี่ นี่ถอดใส่ได้ครับ อ่า ใส่หกนิ้วเจ็ดนิ้วได้หมดครับล้อทุกอย่างที่เป็นสามรูครับใส่ได้หมด หกนิ้วเจ็ดนิ้ว แล้วแต่ชอบครับ แต่ผมก็จะใส่หกนิ้วไปให้ครับเพราะว่ามันจะเข้ากับบอดี้รถ เพราะว่าบอดี้รถมันเล็ก นี่ล้อเจ็ดนิ้ว อ่านี่ครับล้อเจ็ดนิ้ว มันดูผมว่ามันดูใหญ่ไปหน่อย อ่า นี่เจ็ดนิ้วเอ้ยหกนิ้ว อ่านี่ครับ roll bar ของเรานะนี่ จะประมาณนี้ครับ โยนขึ้นมาครับ นี่แล้วเดี๋ยวข้างบนก็ใส่เหมือนเดิมครับอ่าไฟ เดี๋ยวนี้ผมจะต่อให้ติดหมดเลยนะไฟเนี่ย กับพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บไปหมดเดี๋ยวคอยดูครับมีสีสีด้วย อ่า โอเค อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะเนี่ยผมหาวัสดุมาเป็นสแตนเลสครับ อ่าแข็งแรงครับบางแต่แข็งนี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะคันเร่งครับ นี่เวลากดก็นี่ อ่านี่ครับเวลากดครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมีจุดหมุนอยู่นี่ แล้วมันก็จะดึงสายสลิงขึ้นมานี่ นี่ มันคันเร่งอยู่ที่มือเนี่ย มันจริงๆนะมันจริงๆนะจะบอกให้ นี่ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเราก็มาทำ พวก ชุดเบรกชุดคลัตช์ อ่าชุดมือคลัตช์นะครับกับชุดมือเบรกตรงนี้ อ่า ก็หลักการก็ จะใช้ เป็นน็อตฝังเข้าไปครับ อ่ะฝังอย่างนี้ครับ ฝังแล้วก็เชื่อมเลยครับสองฝั่งนี้นะ แล้วก็จะโยงเป็นงอเหล็กขึ้นมาครับไว้มือเบรกนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จดีกว่าครับ นี่ครับสายคลัตช์อ่ะไม่ใช่สายคลัตช์ชุดคลัตช์ชุดเบรกของผมนะนี่ประมาณนี้ อ่าอันนี้เบรก อันนี้คลัตช์ อ่า ก็เดี๋ยวจะทำที่โยงสายที่ดึงสายครับนี่อันนี้ก็จะดึงปั๊มจะปั๊มปั๊มจะอยู่ฝั่งนี้แหละ อ่า อ่านี่ครับก็จะเป็นตัวดึงสายนะ นี่ครับ นี่ดึงสายอยู่ที่ ที่ที่มือดึง แล้ว อ่านี่ครับ เบรกเราจะทำอย่างนี้นะครับ <coughs> นี่ จะอยู่ <coughs> ประมาณนี้ครับนี่ เห็นไหม มันจะใช้แรงดึงนะนี่ครับเป็นเบรกโกคาร์ทครับ มันจะดึงเนี่ยพอดึงปุ๊บมันจะกดมันจะกดลูกปั๊มพอดีเลย นี่เดี๋ยวจะคล้องกับไอ้ตรงนี้ครับ เห็นไหมอ่าดึงปุ๊บมันก็กดดึงกดดึงกด อ่ะเดี๋ยวดูตอนเสร็จครับ นี่ครับเรียบร้อย คันเร่ง เบรกคลัตช์ นี่ครับคันเร่ง ก็ถ่ายน่ะ นี่ครับคันเร่งนี่นี่นี่ดูนะ อ่าคันเร่งคันเร่งเบรกเบรกนี่เบรก อ่าเห็นไหมเบรกครับตั้งได้นะ แล้วก็นี่คลัตช์ อ่าคลัตช์ก็ตั้งได้เหมือนกันครับ ตั้งจุดนี้ ตั้งได้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตั้งตรงนี้ได้หนึ่งจุดนี่ครับเลื่อนได้ปรับได้เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคครับก็เดี๋ยว วางเครื่องแล้วก็ประกอบสายเรียบร้อย เชื่อม จับเชื่อมให้หมด ก็น้ำมัน ก็น่าจะโอเคละ เดินสายไฟ ไปก็เดี๋ยวลุยต่อครับอ่าครับตอนนี้ผมก็เริ่ม อ่ารื้อแล้วก็ไล่เชื่อมแล้วนะเพราะว่าเก็บรายละเอียดหมดแล้วครับเดี๋ยวจะไล่เชื่อมแล้วก็ จะมาติดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่เชื่อมก่อน ไม่เจอเลย อ่านี่ครับตอนนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วแล้วก็ ไล่เจียหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า อ่าครับก็เดี๋ยวพอมันเจียอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะประกอบอ่าประกอบให้เป็นคันอีกรอบแล้วก็ จะมา ทดสอบวิ่งกันดูอีกทีนึงครับ อ่าเราจะได้รู้ว่ามันต้องมีอะไรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนหรือเปล่าครับก่อนจะรื้อทำสีนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับก็เดี๋ยวจะทำเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็มาต่อกันกันอีกที อี พี หน้าแล้วเราผมจะ มาประกอบให้เป็นคันอ่าแล้วก็จะมาทดลองวิ่งกันให้ดู ครับก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปกันครับ